ตอนนี้เรากำลังจะไปจับปลานะครับพี่น้อง ตามน้ำอยู่นะครับ หาคนจับปลายังไม่เจอนะครับ ไปทางไหนเนี่ย โอ้ย มีปลาหรือเปล่าเนี่ย แม่น้ำนี้ โอ้โห อ้าว ใช่เปล่าวะ มีปลานะ แต่ไม่รู้เขาจับไงเนี่ย อุ้ย ปลาตัวใหญ่เลย โอ้โห ไม่กล้าจับ ตามหาเขาให้เจอก่อน ปัญหาตรงนี้ เขาอยู่ไหนกันนะ โอ้ ตายแน่เลย หาเขาไม่เจอ ไปไกลไหมเนี่ย อยู่ไหนกันนะเนี่ย ใช่หรือเปล่า มาทางนี้เปล่า เฮ้ย หลงทางแล้วมั้ง โอ้โห ไปไงวะเราเนี่ย ขึ้นดอยดีไหม เอาล่ะครับพี่น้องครับ หลงทางหรือเปล่าเรา อะไรกันเนี่ย ไม่เจอครับพี่น้อง หลงป่าหรือเปล่า ตอนนี้เราต้องย้อนกลับไปครับพี่น้อง ไม่สามารถไปได้ครับ ไม่รู้เขาไปไกลขนาดไหน เดินทางลัดครับ ต้องไปทางลัดแล้ว การหลงป่าเนี่ยมันไม่น่าเล่นเลยนะครับ ไม่ดีเล่นเลยนะครับ หาพวกไม่เจอนะครับ